เช็คอินเช้านี้ที่สารคามครับผม ทุกคน พี่น้อง <laughs> มาเยี่ยมบ้านครับผม มาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมบ้านสารคามครับ เช็คอินสารคามครับเช้านี้ ฝนตกย่างหนักเลยครับเมื่อคืนนี้ครับผม ทุกคน ฝนตกย่างแห้งเลยครับ น้ำขัง แต่น้ำบ่อ อยู่บ้านเริ่มแห้งแล้วครับผม น้ำบ่อเริ่มแห้งแล้ว บ่อที่ผมมา ทำคลิปตกปลาคลิปที่ผ่านๆมาครับ พอหว่านแหได้สบายเลยครับ แต่วันนี้ยังครับยังยังกับข้าวเยอะอยู่ครับ กับข้าวเยอะอยู่ <laughs> ยังไม่กินดีกว่าปลาวันนี้ <laughs> เปลี่ยนหาเมนูอื่นดีกว่า <coughs> นาครับผม เนี่ยปลูกผักไว้ทางโน้นด้วยครับ ปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกผักเลี้ยงวัว ไถ ไถแปรไถพรวนดินไว้ครับผมพ่อเป็นคนไถไว้ ไถไว้รอหน้าฝน ไถไว้รอหน้าฝนไถ ไถให้หญ้ามันตายครับผม ไถให้หญ้ามันตายครับ อาชีพชาวนา อาชีพชาวนา ไถกบไว้ให้ฟางข้าวมันเป็นฝุ่น ให้ตอซังข้าวมันเป็นฝุ่นครับผม ฝนตกมาเมื่อคืนนี้ เย็นเลยครับผมเย็นชุ่มชื่นเลยตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่ครับทุกคน ตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่ บรรยากาศดีเลย ไม่ร้อน แต่สายๆมานี่ไม่ไม่แน่ <laughs> แต่ตอนนี้มันน่าจะตกทางอื่นน้ำน้ำแหละครับผมเพราะว่า มันยังครึ้มอยู่ มันยังเป็นครึ้มๆอยู่ วันอาทิตย์ครับผมวันหยุดกลับมาบ้านครับ มาตั้งแต่คืนวันเสาร์เลยแล้วครับผม มานอนบ้าน นอนบ้านเช้า ตื่นมาวันอาทิตย์ ฝนตกตอนกลางคืนพอดีครับผมฝนตกตอนประมาณ ตีสองตีสามนี่แหละลุกขึ้นมาดู นาฬิกา กำลัง ตกมาพอดีเลยครับไม่ลมแรงเท่าไหร่ แต่ทางอื่น มีลูกเห็บหล่นด้วยนะครับผมลูกเห็บตนตกด้วย ทาง อำเภอ บรบือหรือเปล่า ทางบรบือนี่แหละที่มีลูกเห็บตกด้วย <coughs> ก็เลยมีโอกาสได้เดินลงมาเลาะดูทุ่งนาครับ เลาะดูทุ่งนา เลาะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศชุ่มชื่นบรรยากาศเย็นสดชื่นครับ บรรยากาศบ้านเรา มีความสุขดีครับผม แค่เดินลงมาก็มีความสุขแล้วครับ เดินมาเท้า โดน ขี้ดิน <laughs> เท้าโดนดิน เหยียบ ดินนาตัวเองมีความสุขครับผม ตามภาษา ของหนุ่มไทยบ้าน ตามภาษาของ บ่าวกรอินดี้ไทบ้านครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวกรอินดี้ไทบ้านด้วยนะครับผม เช้านี้เช็คอินที่ มหาสารคามครับ มาเยี่ยมพ่อกับแม่ครับผม สองตายาย เป็นยังไงอยู่ยังไงกินยังไง แก ตัดไม้เผาถ่าน ต้น อะไรวะ ต้นแก่ ภาษาลาว ต้นแก่ครับผม แต่ภาษากลางไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไร นะครับ เดินดูนงดูนา ก็จะมาทำเกษตรผสมผสานนี่แหละครับผม ก็เลยเดินดู วางแผนไว้ ว่าจะเริ่มตรงจุดไหนมุมไหน ก่อน ครับ ที่คิดไว้ก็น่าจะเป็นมุมนี้แหละครับผม มุมนี้ อ่า ครับ จะเริ่มตรงไหนดีทำเกษตรผสมผสาน บ่ออยู่ตรงนั้นครับบ่อเก่าบ่อ ว่าจะรื้อบ่อ แล้วก็บ่อกลางทุ่งนาตรง เราก็จะทำ ตรงนี้อีกที่หนึ่ง มีโครงการในหัวหลายอย่างครับผมทุกคน ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยก่อน ศึกษา เพิ่มเติมอีกเยอะๆก่อนครับ เพิ่มเติมอีกเยอะก่อน มีพ่อก็ พ่อก็ปลูก ต้นประดู่ พยุงทั้งพยุงทั้งประดู่ ไว้เต็มเลยครับผม เต็มเลย ปีนี้มะม่วง ดกครับผมมะม่วงดกเต็มทุกต้นเลย ครับนู่นครับ มะม่วงดกเต็มทุกต้นเลย โอเคฝนตกเมื่อคืนนี้เย็นสดชื่นเลยครับ ฝากไว้คลิปหน้าก่อนครับผม เดี๋ยวจะไปทำธุระต่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องบากรอินดี้ไทยบ้าน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ